สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้า อำเภอหนองบัวระเวนะจ้าจังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่16จ้าของเดือนมกราคมพ.ศ. 2568เนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง หัวกามาฮอดมาถึง สาวสอนพาเลาะมาเห็นร้านนี้จ้าพี่น้องสิ หน้าหนาวอากาศเย็นๆสิกินกล้วยปิ้งเนาะ อ้ายแล้วกำลังปิ้งฮ้อนๆใหม่ๆเลยไอ้ขายหน่วยละจักบาทอ้าย
5 หน่วย20 บาทครับ
5 หน่วย20 บาทจ้าเอาให้จัก5 หน่วยแน่เอาแบบ นี่แข็งๆในจักหน่วยเด้อ แข็งๆในจักหน่วย5 ชิ้น20 บาทหรือว่า5 หน่วย20 บาทจ้าพี่น้องไอ้เราสิขายอยู่ตลาดนัดเช้าทุกวันที่16ของเดือนนะจ้าพี่น้อง
เอาน้ำไหมเจ๊เอาน้ำไหม
เอาจ้าเอาใส่เลยลาดเลย
ถ้าเอาน้ำก็4 ลูกถ้าไม่เอาน้ำ5 ลูกนะคะ
ลาดใส่เลยบ่เอาน้ำมันสิกินจังไดมันก็ต้องมีน้ำเชื่อมตัว
แล้วแต่คนมักครับ บางคนก็มันก็บ่เอาคนญาติอ้วนว่าซั่น
<laughs> บ่ เอาโลดหนูบ่ย้านอ้วนดอกเอาใส่ <laughs> แม่นอันจักสิแซ่บตัวใส่
ญาติแต่มันแซ่บนะคะ
น้ำเชื่อมน้ำผึ้งนี่เนาะเขาว่าเนาะแซ่บๆใส่ลงไปเลย หันบ่ใส่น้ำเชื่อมเพิ่นขาย20 บาท4 หน่วย20 บาทจ้าพี่น้องห่าลางคนเพิ่นก็มักห่าลางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะแต่ว่าสำหรับสาวสอนพาเลาะนี่
กล้วยใส่แก้วนะคะ ไม่ใช่น้ำ
มักใส่น้ำเชื่อม
ไม่ใช่น้ำดูดนะคะเป็นกล้วยในแก้ว
น่ะเห็นบ่ พูดน่ะเป็นตาแซ่บบ่ ได้แล้วแนวนึงบัดนี้สาวสอนพาเลาะสิไปหาข้าวจี่
กล้วยกล้วย
อยากกินข้าวจี่หน้านี้เราต้องกินแนวฮ้อนๆแนวอยู่เทิงไฟจ้าพี่น้องกินข้าวจี่เนาะ
20 บาท
จักบาทก็เอ้ย
20ค่ะนี่แบบนี้เลยจ้ะ
20 บาทจ้าพี่น้องนั่นเห็นบ่20 บาทหอยมาลงตรงเต็ง20
20 บาทนะคะ
บาทจ้าไปสาวสอนพาเลาะเห็นแล้วข้าวจี่บาทนี่ ตลาดนัดเช้าอำเภอหนองบัวระเวนี่เพิ่นสิมีทุกวันที่16ของเดือนจ้าพี่น้องก็เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณในขายตั้งแต่ประมาณใน1 โมงเช้าขึ้นไปจ้าจนเวลาฮอดเที่ยงเนาะมาพอแล้วข้าวจี่ ข้าวจี่ก้อนละจักบาทแม่
อันนี้โรตี
ก้อนละจักบาทก่อนข้าวจี่ถ้าใคร10 บาทบ่10 บาทจ้าพี่น้องข้าวจี่ฮ้อนๆเอาให้จัก2ก้อนได้แม่
เออกิน
ข้าวจี่ถ้าใคร
เอา20 บาท
เอา2ก้อนนี่จ้าฮ้อนๆเลยเนาะ มื้อนี้กะอากาศกะหนาวหนาวอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่ากะบ่หนาวแฮงปานใดคือ 2-3 มื้อที่ผ่านมาเนาะอากาศนี่ก็เป็นอุ่นๆขึ้นมาแล้ว เพิ่นขายก้อนละ10 บาทจ้าสาวสอนเอา2ก้อนเนาะ เอา2ก้อน ทางพุ่นเขาเจ้าได้หยังมาขายเนี่ยเนาะ
เว้ยเปล่าเนาะ
ตลาดอำเภอหนองบัวระเวเฮานี่สิอยู่ริมถนนเด้อจ้าพี่น้องติดริมถนนสองฝั่งข้างทางแต่ว่าเฮาก็ต้องระวังเอาจ้าข้ามไปข้ามมาเนาะ ทางในลงไปไปซ่อนนั่นก็สิเป็นพวกไอ้โซนเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อจ้าพี่น้อง บรรยากาศคึกคืนคึกคักคือเก่านั่นล่ะจ้า อยู่กับทีมงานของไอ้ป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกคือเก่าจ้าพี่น้อง ทางพุ่นอีหยังอายทวนทวนอยู่พุ่น ใส่กอกใส่กอก ย่างไส้กรอก ใส่กรอกเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่จ้าหอยอ่อนโตนเอ็นเตียนอยู่ ใส่กรอกขายละจ้าบาทได้
10 บาทครับ
10 บาทจ้าพี่น้องอายละสิขายละ10 บาทเด้อหอนๆเด้ออันเป็นไข่คลอแค่แล่น้อยๆนี่เด้อันละจ้าบาทได้ หน่วยละบาทจ้าอายละสิขายหน่วยละบาทเท่านั้นจ้าพี่น้องใส่กรอกหมูวุ้นเส้นเนาะเพิ่นย่างหอนๆเลย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะนะจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเจ้อคลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ให้เบิ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอตัวกันนะจ้าพี่น้อง แม่แล้วก็ขายไส้กรอกคือกันร้านนี้ไส้กรอกร้านนี้ก็สิเป็นร้านขนมปังจ้า ขนมปังปี๊บ บรรยากาศของเสาร์วันที่ 16 อำเภอหนองบัวระเวกาจะประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆจ้า